วันนี้เวลา 8:59 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนำพยาบาลดีเด่นผู้ได้รับการคัดเลือกให้ได้รับรางวัลศรีสังวาลย์ประจำปี 2563 เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานรางวัลศรีสังวาลย์ดังนี้ นางกฤษดาแสวงดีนักวิเคราะห์นโยบายและแผนทรงคุณวุฒิระดับ 11 ที่ปรึกษาระดับกระทรวงสาธารณสุขด้านแผนยุทธศาสตร์สาธารณสุขกลุ่มที่ปรึกษาระดับกระทรวงสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานรางวัลศรีสังวาลย์ประเภทรางวัลสาขาผู้นำการพยาบาลระดับนโยบาย นางสาวเอื้อมพรกาญจนรังสีชัยพยาบาลวิชาชีพเชี่ยวชาญหัวหน้าพยาบาลโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานรางวัลศรีสังวาลย์ประเภทรางวัลสาขาการพยาบาลในสถานบริการ ในโอกาสนี้คณะผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขคณะกรรมการรางวัลศรีสังวาลย์และผู้เกี่ยวข้องในการดำเนินการสรรหาและคัดเลือกพยาบาลดีเด่นผู้สมควรได้รับรางวัลดังกล่าวร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย นายอำพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกนำคณะข้าราชการและเกษตรกรผู้ปลูกมะยงชิดของจังหวัดนครนายกเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผลมะยงชิด วันนี้เวลา 15:08 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังหอประชุมมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงตำบลท่าสุดอำเภอเมืองเชียงรายจังหวัดเชียงรายในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงประจำปีการศึกษา 2563 ในการนี้ทรงวางพุ่มดอกไม้และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีจากนั้นพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน1คนแล้วพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีจำนวน 3,034 คนประกอบด้วยผู้สำเร็จการศึกษาจากสำนักวิชาต่างๆได้แก่สำนักวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพพยาบาลศาสตร์แพทยศาสตร์ทันตแพทยศาสตร์นวัตกรรมสังคมจีนวิทยาการแพทย์บูรณาการศิลปศาสตร์วิทยาศาสตร์การจัดการเทคโนโลยีสารสนเทศอุตสาหกรรมเกษตรนิติศาสตร์วิทยาศาสตร์เครื่องสำอางและเวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพโดยมีนายวุฒิชัยแซ่ลี้ผู้สำเร็จการศึกษาที่พิการการมองเห็นใช้อักษรเบรลภาษาจีนเป็นสื่อหลักในการเรียนการสอนเป็นรายที่2ของมหาวิทยาลัยและของประเทศเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรสาขาวิชาภาษาและวัฒนธรรมจีน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความสำคัญตอนหนึ่งว่า บัณฑิตทั้งหลายต่างก็สำเร็จการศึกษาสมกับที่ได้ตั้งใจพากเพียรมาโดยตลอดแล้ว ต่อไปก็ถึงวาระที่จะต้องออกไปทำงานเพื่อสร้างสรรค์ประโยชน์ให้แก่ตนเองและส่วนรวม ในการทำงานนั้นไม่ว่าจะเป็นงานใดในสาขาใดก็ตาม หากมุ่งหวังความสำเร็จและความเจริญก้าวหน้า ก็ต้องปฏิบัติให้ถูกต้องเหมาะสมอยู่เสมอ การจะทำให้ได้ดังที่กล่าว บัณฑิตต้องศึกษาพื้นฐานของงานและปัจจัยแวดล้อมทุกอย่าง ให้เข้าใจกระจ่างและทั่วถึงตามเป็นจริง และเลือกสรรหลักวิชาและวิธีการปฏิบัติให้ถูกตรง พอเหมาะพอดีกับงานกับสถานการณ์และความจำเป็น เพื่อให้งานที่ทำดำเนินไปอย่างราบรื่น และมีประสิทธิภาพจนสำเร็จผลที่ดีที่ถูกต้อง เป็นคุณเป็นประโยชน์ทั้งแก่ตนเองและส่วนรวม พร้อมทุกส่วน ถ้าทำได้ดังนี้แต่ละคนก็จะได้รับความสำเร็จและความเจริญก้าวหน้าในงาน สมดังที่มุ่งหวังตั้งใจ